เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คิดว่าเวลานี้นะครับน่าจะเป็นเวลาเหมาะสมแล้วครับที่จะประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเกม ARK นะครับหรืออาจจะเป็น ดี แอล ซี ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลนะครับจากทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด user นะครับมาดูกัน ทำการ random มาเลยครับอ้าวเฮ้ยเอกไงจะใครล่ะเปิดหน้าหน่อยครับพี่บอลจะได้เกมอยู่แล้วนะครับไม่ยอมคอมเมนต์มาอดไปเลย ท่านถัดไปเลยครับ โอเคตอนนี้เราเจอโอ้โหเดี๋ยวครับคนนี้ทำผิดกติกานิดหน่อยนะครับไม่ได้ลงอีเมลเอาไว้นะครับข้ามเลยครับผมเสียใจด้วยนะครับ ไปท่านถัดไปเลย แพนด้านะครับขออาร์คขออย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผมต้องพิมพ์ Steam นะครับแล้วก็อีเมลข้ามมาอีกนะครับ เราจะได้ผู้โชคดีเมื่อไหร่อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผม ต้องมีแบบอีเมลชัดเจน ไปคนถัดไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้รับผู้โชคดีแล้วนะครับเขาเป็น คนที่ชื่อว่า I love Pokemon นะครับ
Ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon api Commander.
อีเมลนะครับทาซ่าห้าห้าห้า <laughs> อ่าชื่อ Steam Delete เธอสองศูนย์หกนะครับ น้องคนนี้ได้รับรางวัลนะครับเกม ARK หรือว่าถ้ามี ARK แล้วก็ได้รับ ดี แอล ซี ไปนะครับยังไงก็ติดต่อเลยครับผมไปทาง Facebook หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ครับคอมเมนต์มาว่าจะเอาอะไรนะครับ เป็น ดี แอล ซี หรือจะเอาเป็นเกมนะครับผมถ้ามี ARK ก็จะเอาเป็นเกมอื่นก็ได้ราคาไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้รับรางวัลก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจนะครับวันนี้ก็มีรางวัลพิเศษมาแจกให้กันด้วยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้แจกเองนะครับเป็นทาง Ubisoft นะครับฉลองครบรอบสามสิบปีนะครับแจกให้กับทุกๆท่านเลยครับผมวิธีรับรางวัลก็เข้ามาในส่วนของ Ubisoft นะครับสามสิบปีเลยครับเข้ามาในอันนี้ก็ได้โอเค ดูจาก ยู อาร์ แอล ก็ได้นะครับมันจะขึ้นเป็น Ubisoft สามสิบนะครับแบบนี้เลย หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เดือนนี้มันก็จะแจกเป็นเกม The Crew นะครับผมเดือนกันยายนนะครับ แจก The Crew อยู่นะครับเมื่อวานผมก็ไปรับมาแล้วแล้วก็จะมี October จะมี Beyond นะครับ Good Evil อันนี้ก็อาจจะเป็นเดือนหน้ามั้ง แต่ไม่รู้ดิผมได้รับ The Crew นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเข้ามาก็ให้ติ๊กถูกตรงนี้ครับผมแล้วก็ get the game now นะครับตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีรับแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกนะครับ Uplay Account นะครับขึ้นมา โดยการใส่อีเมลเข้าไปนะครับผม อีเมลของเราเลยตามด้วย password นะครับ แล้วก็มี Uplay user username นะครับที่เราอยากจะใช้ว่าจะใช้ชื่ออะไร สมมุติก็เป็นบักหำแหล่อะไรก็ว่าไปนะครับตามด้วยวันที่นะวันที่เกิดครับผม แล้วก็จะมีเดือนปีใส่เข้าไปเลย country นี่ Thailand อยู่แล้วนะครับแล้วก็กด accept ลงไปครับแล้วก็ตามด้วย create Uplay account นะครับเราก็จะได้เกมฟรีขึ้นมาหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วก็ให้เราโหลด Uplay มาไว้ในเครื่องนะครับแล้วก็ทำการโหลดเกมผ่าน Uplay ได้เลยนะครับผมเราก็ได้รับเกมมาเล่นแบบฟรีๆและเขาบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะครับสุดยอดเลยครับเกมนี้ผมเล่นแล้วเมื่อวานใช้ได้เลยทีเดียวเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราก็จะจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปเยอะๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ